คิวตัดผมสองอาทิตย์ทุกคนช็อกไปเลยนะคะ คือเมื่อกี้ ไปเราไปดูกันเอ้ยไงวะ สวัสดีค่ะ พบกับดีเจน้ำอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่นะคะ Leenam Channel สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก คือมีวันหนึ่งเจอผู้หญิงคนหนึ่งใน Instagram นะคะ คือเขาเป็นคนที่น่ารักมาก เรารู้สึกว่าเขาแบบสวยน่ารักมาก ก็เป็นเน็ตไอดอลปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็อยากจะตัดผมทรงเดียวกับเขา ก็เลย direct Instagram ไปถามเขาว่า เออ ตัดผมที่ไหนแบบว่าสวยมากเลย อยากจะตัดเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมานะคะ ว่าเป็นร้านนี้ร้านนี้ช่างคนนี้นะคะ แล้วน้ำก็เลยขอบคุณเขามากแล้วเขาก็แนะนำให้ไปตัดสรุปสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าจะไปตัดนะคะ จองคิวโทรไปบอกโอเค วันนี้ว่างไหมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเลยหรือว่าเป็นพรุ่งนี้ดี สรุปสองอาทิตย์ คิวตัดผมสองอาทิตย์ทุกคนช็อกไปเลยนะคะ คือมันอาจจะเป็นธรรมดาของหลาย ๆ คนหรือเปล่า แต่น้ำเป็นคนที่ไม่ค่อยไปยุ่งกับร้านทำผมสักเท่าไหร่นะคะ นาน ๆ จะตัดผมที บางทีตัดมาแล้วรู้สึกว่าอุ้ยทรงนี้เข้ากับเราแต่จำไม่ได้ว่าไปตัดที่ไหน เพราะว่านานมากแล้วนะคะ พอไปจองร้านนี้สองอาทิตย์น้ำก็เลยค่อนข้างช็อกทีนึงแล้วก็มีความคาดหวังมากว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรให้เขานะ คืออยากไปตัดเองแล้วก็อยากจะ memory เก็บไว้ว่าไปตัดทรงนี้ที่ร้านนี้นะคะ เผื่อว่าแบบเออถ้ามันถูกใจเราเนี่ยเราจะได้ไปตัดร้านเดิมต่อ อีกหนึ่งอย่างก็คือช็อกว่าแบบหุ้ยตัดผมไม่ต้องจองสองอาทิตย์เลยเหรอวะ เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าณตอนนี้ดีเจน้ำก็ต้องทำงานก่อนนะคะ
Okay.
ไปจัดไป ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าแต่งหน้า เพราะว่าสงสารทุกคนนะคะ เห็นสภาพเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวจะดูว่าเป็นร้านอะไรเนี่ย ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรนะคะ ก็เข้าไปดูใน ไอ จี เขา แล้วก็วันนี้พอเปิดแมปดูนะคะ ก็เห็นเลยว่าเป็นร้านที่มีเอ่ออินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะคะ เขาก็ไปตัดกันที่ร้านนี้ด้วย แม่ เราสุ่มร้านดังมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ ดูซิว่าจะเป็นร้านที่ทุกคนคิดไว้หรือเปล่า ไปเราไปดูกัน เอ้ย ไงวะ ถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือร้าน Boy Rikyu คุ้นไหมเหมือนอยู่ในอินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ ท่านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าไอจุไอจุไอจุขอบคุณค่ะ พี่เจนเหรอคะ สวัสดีค่ะอ่ะ ขออนุญาตวันนี้แอบถ่ายมาด้วย นี่คือพี่เจนนะคะ นัดกับพี่เจนเอาไว้เจอกันครั้งแรกก็จะกระจักกระจักนิดนึง ตรงไหนดีคะ ได้ค่ะ เอาล่ะ เมื่อกี้ไปขออนุญาตเข้ามานะคะ นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำดีมาก แค่นี้ก็ไม่คุ้นหน้าตัวเองแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวรอดูกัน ที่นี่เปิดมาเกินห้าปี สิบเอ็ดปีแล้วเหรอ โอ้ my god มากันได้ Sukhumvit soi 32 นี่คือขั้นตอนดูและจำและนำไปใช้ จะบอกว่าพี่จะเขินเวลาแบบว่ามีกล้องมาอยู่ข้างหน้านะคะ เก็บนิดๆหน่อยๆพอเสร็จแล้วค่ะ <laughs> ให้เดี๋ยวให้ดูแบบ finish ได้ปะแล้วใส่เพลงนี้ได้ไหม คิมิโนโตะนะโก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
พี่เขาน่ารักมากเลยเขาแนะนำวิธีทรงวิธีเซ็ตด้วยนะคะ เราไปเสียตังค์กันดีกว่า ตัวค่าเสียหายกัน
ปกติช่างเจนจะตัดอยู่ที่แปดร้อยนะคะแต่ว่าวันนี้คุณน้ามาครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
มีลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
น่ารักที่สุดเลย
เจ็ดร้อยยี่สิบ
<laughs> เจ็ดร้อยยี่สิบขอบคุณค่ะ แล้วแต่ช่างแต่ละคนก็จะมีเรทที่แตกต่างกันไปมีเริ่มต้นไหมคะ
ใช่ ก็จะเป็นแปดร้อยค่ะ แล้วก็ senior จะเป็นหนึ่งพันแล้วก็ top stylist พันห้า
พันห้ามีแปดร้อยหนึ่งพันแล้วก็พันห้า
ตอนนี้มีโปรโมชั่น New Stylist ด้วยค่ะแปดร้อยลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือหกร้อยสี่สิบ
อ๋อหมายถึงว่า
เป็นช่าง regular ที่เพิ่งขึ้นมาเป็นช่าง
อ๋อ
ก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาค่าตัดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเคค่ะ
เดือนนี้ใช่
แล้วถ้าคนจะมาแบบบอกว่าแบบมาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะ ใช่
ฉะนั้นใครจะมาก็บอกอย่าลืมบอกพี่เขาด้วยนะคะ มาครั้งแรก ก็ดูเสลอเสลอเหมือนน้ำก็จะรู้แหละว่ามาครั้งแรก ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ใจค่ะคิมิโนโตะอ่ะ โอ้ย พี่พี่เขาน่ารักมากเลยนะคะ บริการก็ดีมาก ราคาก็ไม่แย่นะคะ คือมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับน้ำในการเปลี่ยนทรงผมใหม่ๆ ก็เลยคิดว่าแบบอยากจะมาร้านที่เขาแบบว่าเก่งทางนี้โดยเฉพาะหรือว่าแบบช่างที่ทางนี้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งก็โดนใจมากๆเลย เฮ้ย อย่าลืมมากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Leenam Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คิมิโนโตะ